ใครชนะก็ได้น้องซาตินไปเลยนะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้โคตรเดือดโคตรลุ้นนะครับ ฝากให้กำลังใจผมกับน้องซาตินโดยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนที่จะดูคลิปเต็มๆนะครับ
พี่บอกให้ผมขับแล้วไอ้นี่มาคอมเนี่ย
อ้าว
เราเคยคุยกันไว้ว่าไงบ้าง
ว่าพี่จะให้ผมขับ
ไม่แล้วเจ๊เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอาดิบุญมีสวนดิตอนนี้ก็มาถึงสุรินทร์นะฮะตั้งใจนะครับพาน้องซาตินมาหาเด็กคนหนึ่งที่เราได้เขาเรียกว่าอะไรวะยังไม่ได้เซ็นสัญญานะแต่ว่าได้ทาบทามไว้จะให้เขามาเป็นเด็กขี่น้องซาตินโดยเฉพาะนะครับซึ่งครั้งก่อนเขาขี่สี่จังหวะดีมากทั้งทรงเชงทั้งแบบรถของแม่ผมคันแดงอะนะแต่ว่าตอนนี้เป็นทรงเชงแบบนี้เดี๋ยวต้องมาวัดกันดูว่าน้องจะทำได้หรือไม่แต่ที่สอบตกตอนนั้นก็น่าจะเป็นลุงโนวามาเข้ากล้องเลย
สวัสดีครับ
บักจอบนะครับหลักๆเลยตอนนี้เป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีครับ
จริงเหรอ
ครับ
โอ้มีมีแฟนแล้วนี่มีเมียนี่
ไม่ยังไม่มีครับ
ไม่มีเหรออ๋อเหรอโอ้เนี่ยเป็นอันนี้ก็ยังแข่งรถใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
มั่นใจไหมขี่ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ชอบไหมเห็นเห็นใน YouTube ชอบไหม
ชอบชอบครับ ทรงมันสวยครับ
อันนี้ อันนี้น้องซาติน
ใช่ <laughs>
เดี๋ยวนี้ไม่อยากไม่แต่หาว่าเขาเรียกว่าอะไรเชื้อเชิญก็ไม่ใช่นะก็ผมสาเหตุที่ทำ เอส สาม เพราะว่านั่นแหละ
กำลังกระแสมาแรงครับ
ผมรู้สึก ทรงทรงมันต่างจากพวกรุ่นใหม่ๆเยอะไหมคิดว่าไง
เยอะ
หรอ
บังลม โครง
อืม
ใช่
หลายสิ่งหลายอย่างนะ พี่มองว่าหนึ่งเลยคือมันนั่นแหละมันความความเพียวลมเนาะ
ใช่
ก็ถ้าใครอยากทำตามก็ยินดีนะครับแกะทรงได้ลอกลายได้นะฮะหลักๆเลยนะครับผมมองว่าถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าบักจอบอะขับได้วันนี้ถ้าผ่านการทดสอบนะ
ครับ
รับรองได้เป็นตัวเต็งคันนี้แน่นอนอาจจะเอาลงพันเมตรนะคิดว่าไงชอบไหม
ไปครับ ครับ ชอบชอบครับ
อ่ะลองคอมครับลองคอมลองสตาร์ทนะสตาร์ทนะสตาร์ทนะเอาเลยฮะสตาร์ท
<laughs>
<laughs> เยี่ยมลองเบิ้ลลองเบิ้ลดู อ่ะพอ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 โอเค
มีแมปด้วย
เฮ้ย
เอาพี่เนี่ยพี่บอกให้ผมขับให้อ่ะ
อ้าว
ไอพี่ให้มาขับอ่ะ
อ้าว
อ้าว อันนี้มาพี่มาถึงสุรินทร์แล้วตามมาตามมาได้ไง
ผมขี่ตามมาตั้งแต่ช็อปอ่ะพี่
อ้าว
มาจากบุรีรัมย์เหรอ
ใช่
ชิดหกสิบเจ็ดสิบโลนะ
ใช่ครับไอ้ประเด็นคือแบบ แต่พี่บอกให้ผมขับแล้วไอ้นี่มาคือคอมเนี่ย
เอ้า
อ้าว
เอ้า
ลองดูทรงเฉย
เอ้าเคยเราเคยคุยกันไว้ว่าไงบ้าง
ๆว่าพี่จะให้ผมขับ
ไม่แล้วพี่เราเราก็คุยกันแล้วใช่ไหมว่าจะให้เองขับ
ครับพี่ก็บอกผมว่าให้ผมขับไง
บุญมี อ้าว
แต่เรนตอนนี้เก็บซิโก้
แล้ว แล้วปลายแล้วปลายปีนี้ว่าจะลงพันเมตรแล้ว
ครับ
แล้ว ตัวพอๆกันน้ำหนักยังไงแบบยังไง
ผมสี่สิบ
ขี่ได้จริงเหรอ
อยู่ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอะไรวะ เอาไงวะเนี่ยท่านผู้ชมเอาไงดีเดี๋ยวก่อนนะอ่าจะจะเทสรถหรือจะอะไรยังไงแบบ รู้สึกว่าสาเหตุที่พี่ไม่กล้าบอกบุญมีเพราะว่าเห็นมีปัญหากันมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เคยเคยมีปากเสียงกัน
เคยพี่ก็ต่อยมันไปทีนึง
ใช่
เอาไงเดียเรา
ผมขอต่อยมัน
ฮะ
ผมขอต่อยกับมันไป
คือคือเราอยากคือเราอยากขับใช่ไหม
ใช่
เอ้าก็คือถ้ามุติว่าชกชกมวยสมมุติว่าชกมวยหรือว่าต่อยมวยชนะทำไงได้จะได้ขี่เหรอ
ผมก็ขี่
อืม
ถ้าแพ้ก็คือปล่อยมันตายไป
ขับกากๆแบบมึงไม่ได้ขับหรอกเนี่ย
เอ้าแล้ว แล้วเรื่องแล้วแล้วเรื่องเทสรถนี่คือเรามองว่าฝีมือคิดว่าไงสู้ได้ไหมหรือว่า
ผมว่า
เราเหนือกว่าอยู่แล้ว
ผมสู้ไม่ได้ครับผมขับกากๆครับ
ผม ไม่ได้เก่งนะพี่แต่ผมก็
ผมขับไม่เป็นครับผมเพิ่งขับครับ
พัฒนาอยู่
จริงเหรอ
เพิ่งหัดขับ
ที่ยังไม่ขับรถตามมาถึงจากบุรีรัมย์เลยเว้ยโอเคโอเคงั้นจะไม่จะไม่เทสรถใช่ไหมเพราะว่าขับเก่งทั้งคู่แล้วตอนนี้
ครับ
งั้นต่อยมวยไหม
ได้
ได้พี่
ได้ได้
จริงเหรอ
ได้ครับ
ได้
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ตรงไหนตรงตรงไหนตรงนี้เลยไหม
ตรงนี้เลยเนี่ย
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ก็นั่นแหละเนาะยังไงดีอะวัดกันเลยไหมวัดกันไปนะก็
สนามอะไรเนี่ยพี่
กีฬาลูกผู้ชายนะ มันก็แข่งรถก็เป็นกีฬาลูกผู้ชาย
ใช่
ต่อยมวยก็เป็นกีฬาลูกผู้ชายนะครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้าต่อยเสร็จก็กอดกอดกันดีกันอันนี้ถือว่าเคลียร์ใจไปในตัวแล้วอย่างที่สองคือเรามาลุ้นกันว่าใครจะได้ขี่น้องซาตินนะฮะถ้าใครชนะนะครับจะได้ขับน้องซาตินผมบอกไว้ตรงนี้ระหว่างบักจอบกับบุญมีอ่ะมองกล้องมองกล้องใจเย็นใจเย็น โชว์โชว์หน้าตาหล่อๆเลยระหว่างบักจอบกับบุญมีนะถ้าใครชนะนะครับจะได้ครอบครองจะได้ขี่น้องซาตินในระยะทางพันเมตรในรายการแข่งขันด้วย โอเคโอเคงั้นลุยลุยเลยไหมเดี๋ยวฝนตก
มาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นพี่พี่พี่ต้องถามก่อนว่ากลัวไหม
ผมไม่กลัวครับ
ผมได้หมดครับ
เอาเรื่องว่ะทั้งคู่ อันนี้คือเป็นศึกแย่งชิงน้องซาตินนะครับถ้าใครชนะได้คันนี้ไปขี่อย่างแน่นอนโอเคครับตรงมาหามาลงสนามดีกว่าป่ะระยะสนามเราจะไม่มีจำกัดนะฮะคุณจะวิ่งไปที่ไหนก็ได้จะวิ่งตามวิ่งอะไรถ้าเอาง่ายๆถ้าใครบอกว่ายกมืออย่างเงี้ยผมยอมแพ้ครับหรืออะไรเงี้ยก็โอเค
ผมยอมครับ
ยังยังไม่ยอมยังไม่ยอมไม่ได้หรอกเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเวลานะครับห้าสี่สามสองเอาเลย เอาดิบุญมีสวนดิ
เอาดิเอาดิผมรีบสวนดิ
สวนดิ สวนดิ เออเอาเลย
ไม่ใจขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามใช้ตีนนะใช้ตีนเอาใหม่มานี่ก่อน
ห้ามใจตีนห้ามใจตีน
มานี่ก่อนเอาใหม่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 มานี่ก่อน
แยกแยกแยก
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนห้ามใช้ตีนห้ามใช้ตีนแยกก่อน
เออเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะเตะผมครับ
อ่ะพักยกก่อน พัก
แยกครับ
ก็ขานไป
พักยกก่อนพักยกก่อนโอเค
มาครับมาไม่เราผมผมไม่ได้คือผมเจ็บตีนไง
โอเคนะ ห้า สี่ ห้าสี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปนึง เจ็บว่ะ
ถอดถอดเกิบเลย
งานเลยผมกลัวไปเตะอะไรทุกอย่าง
อ่าห้ามห้ามวิ่งไกลอ่ะห้าสี่สามสอง
เบา ครับเฮ้ยแล้วมันต่อยหัวเมื่อกี้ผมจะ
หนึ่งเอาเลย สู้ดิต่อยเด้อเออ
อย่าทีไว้อย่าทีไว้
เออเออเออ
วิ่งดิวิ่ง
เฮ้ยไอ้บุญมีสวนนี่บุญมีสวนนี่สวนนี่บุญมี สวนมัน เออ บุญมีสวนอ่าเจออะไรพักก่อนพักก่อนพักก่อนเฮ้ยยัง ยังยังไม่ถึงยกเลย
ไม่ประเด็นคือผมไปสวนมันไงมันมาแบบเนี้ยพี่
เอาไปไม่สวนคืนอ่ะ
เอ้ยผมจะสวนยังไงมันมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยออฟเฮ้ยใช้แขนเดียวได้ไหมแขนเดียวต่อให้มาหน่อยได้ไหม
ต่อต่อให้แขนเดียวเออเก็บเก็บแขนไว้
ไม่ไม่คือประเด็นคือมันว่ายมาเลยไงพี่
แขนแขนเดียวได้ไหมต่อมาหน่อยได้ไหมไหวไหม
ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ
ได้ครับ
อ๋อโอเค
ไม่เป็น
อ่ะให้พักก่อนพักก่อนใจเย็นหายใจหายใจมาขออีกสิบห้าวิได้ไหมสิบห้าวิสุดท้ายมา สิบห้าวิสุดท้ายมา
ไม่มึงอย่าว่ายน้ำใส่กูขอร้อง
ใจเย็นนะพักก่อนอีกสิบห้าวิสุดท้ายเดี๋ยวก่อนห้า
ดูเลยมันมันจะต่อยหัวมันจะต่อยใส่หัวผมเนี่ยพี่รอดูนะ
สี่ สาม สอง หนึ่งเอาเลย ปากดีนี่หว่าบุญมีโอ้โหสุดท้ายครับได้น้องโตได้น้องไอ้ซาตินไปคลองนะฮะ น้องโตโต้ไม่รอดอันนี้ยอมได้ไหมอันนี้ยกมือชนะหรือยอม
ถ้าผมต่อยอย่างนี้ผมขอต่อยนักมวยดีกว่า มันมา คืออะไรอ่ะ
อ่ะมาคุยกันคุยกันอ่ะกอดกันดีกันดีกันดีไม่มีใจกันละอ่ะ ไอ้บุญมีโดนจนได้เฮ้ยสุดยอดเว้ยใครชอบคลิปสไตล์นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคนในทีมงานนะฮะผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอันนี้ต่อยจริงนะไม่ใช่คอนเทนต์นะก็นั่นแหละครับเด็กแว้นไฟครับยินดีต้อนรับครับใครอยากต่อยนะฮะติดต่อผมมา อุ้ยอุ้ยต่อต่อ
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่ สวยอ่ะสวยไหมสวยไหม บักจอบครับ สุดยอดฮะไอ้ เป็นงานว่ะเฮ้ยของจริงนี่ไหว้แม่ยานางเรียบร้อยครับ สุดยอดสุดยอด พี่ว่าโตโต้โดนน้องซาตินแดก แรงขนาดนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูขากลับมาเดี๋ยวดูขากลับมาไอโตโต้โดนแดกแน่ผมบอกเลย โดนซาตินแดกหลับครับ อุ้ยเลื้อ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 ยเบาๆ
เทโค้งด้วย
ไอ้เชี่ยมันเทโค้งได้ไงโอเคครับปิดคลิปเป็นเท่านี้นะฮะชอบคลิปวันนี้ฝากให้กำลังใจพวกผมนะครับแล้วก็แล้วแหละน้องโตโต้ฝากถึงโตโต้นะครับไม่รอดแน่นอนนะฮะเจอน้องซาตินนะฮะเวอร์ชันนี้โหดกว่าเดิมแน่นอนนะครับ น้องซาตินพร้อมแดกครับ น้องโตโต้พร้อมแดกไหมครับ
พร้อมก่อนที่จะแดกนี่ปากซอยพี่คิดเท่าไหร่
สิบห้าบาท
ไปปากซอยสิบได้อ่ะไปเลย
สิบห้าบาทนะ
ไปเลยครับไปเลย
โอเค
แกไม่รอดแน่